สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและนีโอกรุ๊ปนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาขอความรู้จากอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ ซึ่งท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ภาคคำนวณค่ะ สำหรับดิฉันได้เรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนในส่วนของภาคพยากรณ์มาแล้วนะคะ ก็ยังมีความสนใจว่าในวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนนั้นยังมีจุดที่น่าสนใจที่ไปเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ เช่นเรื่องโค้งสุริยาตร์ โค้งสุริยาตร์หรือว่า solar arc เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ซึ่งสามารถนำโค้งสุริยาตร์หรือ solar arc ไปใช้ในการพยากรณ์จรตามอายุไขค่ะ ก็เลยมีความสนใจว่าโค้งสุริยาตร์ซึ่งพวกเราในฐานะนักเรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็มองว่าเป็นพระเอกในการที่จะมาทายจรในแต่ละปีว่าปีไหนเราจะมีความโชคดี ปีไหนเราจะมีความโชคไม่ดีเข้ามานะคะ ก็เลยอยากจะขอเรียนถามอาจารย์ว่า โค้งสุริยาตร์คืออะไร แล้วก็ ถ้านำมองในแง่ภาคคำนวณแล้วค่ะ จะคำนวณยังไงคะอาจารย์ เพื่อเราจะหาโค้งสุริยาตร์คะอาจารย์
พูดถึงโค้งสุริยาตร์นั้น ก็โดยมากจะใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์จร
ค่ะ
แต่นี้ ถ้าคน ไปคิดว่า ยูเรเนียนมีพิเศษเพราะว่าใช้โค้งสุริยาตร์ในการพยากรณ์จร ซึ่งต่างกับโหราศาสตร์ไทย แต่ความจริงแล้ว มันก็คล้ายๆกันโหราศาสตร์ไทย เขาพยากรณ์จรโดย เอาอายุ ไปบวก
ค่ะ
เช่นเขาหาหลัก ตัดโดนอินทพาสวาจันทร์ก็ไปหาอินทพาสจรหาลัคนาจร
ค่ะ ค่ะ
ก็ไอ้จรก็คือพูดง่ายๆก็สมมติเดิม
ค่ะ
บวกกับ อายุเป็นจร
ค่ะ
นี่อายุ85ก็บวกกับ85นี่
อ๋อค่ะอาจารย์
แต่นี้พระยูเนียนไปพูดว่าไอ้คำว่า85เนี่ย เป็น85วันโดยถือหลักว่า เหตุการณ์ ในปีหนึ่งก็เปรียบเทียบได้เท่ากับเหตุการณ์ใน1วัน
อืมค่ะ
หรือพูดง่ายๆว่าเอา1วันมาแทน1ปีเป็นการย่อส่วนลง
อ๋อ ค่ะ
แต่นี้1วันเขาคิด วันตาม อาทิตย์เดิ
ค่ะ
น อาทิตย์คำว่า1วันเท่ากับ1ปีก็หมายว่า1วันเท่ากับ1รอบอาทิตย์เดิน1รอบ
ค่ะ
รอบคือ1ปี ตอนนี้วิธีการหา โค้งสุริยาตร์นั้น ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า สมมติว่าอายุ80
ค่ะ
ก็เท่ากับ ดาวในดวงกำเนิด เปลี่ยนไป80วัน
อืมค่ะ
อายุ 80ปีก็เปลี่ยนไป80วัน
ค่ะ
แล้วก็เอาสมมุติอาทิตย์ เวลาเกิด
ค่ะ
แล้วก็บวกไปอีก80วัน
ค่ะ
ก็ไปหาอาทิตย์ อีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
แล้วอาทิตย์ครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะมีสมมุติมากกว่าอาทิตย์ครั้งแรก
อ๋อค่ะ
เพราะ วันที่มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เมื่อสมมุติอาทิตย์ ครั้ง หลังมันมากกว่าครั้งแรกแล้วก็เอาสมมติอาทิตย์ครั้งแรกมันลบกับครั้งหลัง
ค่ะ
มันก็ได้ ว่าห่างกันกี่องศา
อ่าค่ะ
งั้นจำนวนองศานี้มันก็ ถ้าจะสังเกตดูมันก็ใกล้ๆกับอายุอย่างอายุ80ถ้าหากว่าทำโค้งสุริยะก็อาจจะได้ราวๆ70กว่า
อืมค่ะ
78 80 78 79อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เพียงจะลดต่างกันนิดนิดหน่อยๆแล้วก็เมื่อ
ค่ะ
ได้แปดเอา เมื่อเอาข้อแตกต่างระหว่าง สมมุติอาทิตย์ ห่างจากวันเกิดเราไป80วัน ลบด้วยสมมติอาทิตย์วันเกิดที่เราเรียกว่าเขาก็ จะได้จำนวนองศาที่ห่างกันอยู่
ค่ะ
จำนวนองศานี้เราเรียกว่า โค้งสุริยาต
อืมค่ะ
แล้วเวลาเราจะทายจรเราก็เอา ความยาวของโค้งสุริยาตอันนี้ไปบวกกับ ดาวทุกดาวหรือปัจจัยทุกปัจจัย
อ๋อ
คำว่าปัจจัยนี้มันหมายความว่าอาจจะไม่ใช่ดาวเดียว
ค่ะ
คำว่าไม่ใช่ดาวเดี่ยวนี่ก็อาจจะเป็นได้อยู่ว่าเป็นศูนย์รังสี
อืมค่ะ
หรือจะเป็นเรียกอย่างเดียวเป็นจุดอิทธิพลไอ้พวกนี้เราก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ปัจจัยในโหราศาสตร์ รวมทั้งเมริเดียนและขนาดที่ก็ไม่ใช่ดาว
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นปัจจัย
อืม
ที่ใช้ในโหราศาสตร์
ค่ะ
เราก็เอาโค้งสุริยะไปบวกได้เท่านั้น
อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วก็เพื่อหาตำแหน่งใหม่คือตำแหน่งจรเมื่ออายุ80
อืม แล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดมานะคะมีคำว่าศูนย์รังสีภาษาอังกฤษเรียกว่า half sum หนูอยากให้อาจารย์อธิบายขยายความว่าศูนย์รังสีมีวิธีการคำนวณยังไงคะอาจารย์
คำว่าศูนย์รังสีนั้น ถ้าการคำนวณก็เอาสมมติดาว สองดวงมาบวกกัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เอาสองหาร
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูเป็นภาพมันก็เป็นสมมติดาวนี้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ดาวอีกดาวอยู่ตรงนี้ศูนย์รังสีก็เป็นจุดระหว่างกลาง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปอยู่ระหว่างกลางสองข้าง
ค่ะ
แต่สมมติอันนี้ก็เท่ากับสมมติสองอันบวกกันเอาสองหารก็ได้ไอ้สมมติตรงกลางนี่เหมือนกัน
อ๋อ
สมมติตรงกลางนี่ที่เราเรียกว่าศูนย์รังสี
อ๋อค่ะ แล้วอย่างมีคำหนึ่งที่อาจารย์พูดมาก็คือจุดอิทธิพลนะคะหรือว่า sensitive point หนูอยากถามอาจารย์ว่าเท่าที่หนูเคยเห็นในจุดอิทธิพลมายกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นจุดอิทธิพลที่เกิดจากสูตรนะคะก็คือ a บวก b ลบ c หรือว่าเป็น a บวก b บวก c ยังมีจุดอิทธิพลประเภทอื่นๆแล้วก็มีวิธีการหาและก็การคำนวณยังไงคะอาจารย์
คนที่จุดที่อิทธิพลที่เราพูดว่า a บวก b ลบ c
ค่ะ
นี่คำว่าลบ c ก็เหมือนกัน คือไม่จำเป็นต้องเอาคู่ดาวมาลบกัน เพราะ ในยูเรเนียน มันมีจุดหนึ่งเรียกว่าจุดสะท้อน
อ๋อ
เช็คจุดจริงมัน A ห่าง
อ๋อค่ะ
จากเม A สมมติเป็น A
ค่ะ
ไอ้จุดสะท้อนก็เป็นลบ A
อ๋อค่ะอาจารย์
ตอนนี้ คำว่าลบ C ก็อาจจะลบด้วยลบ A ก็กลายเป็นบวก
อืมค่ะ
ประกันแต่ว่าพูดง่ายๆลองเขียนว่า A บวก B บวก C
ค่ะ
ตอนนี้ นี่ผมบอกว่าคำว่าลบก็ไม่จำเป็นจะว่าน้อยลงเสมอไปอาจจะมากขึ้นก็ได้
อืมค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งว่า คำว่า A B C
ค่ะ
ถ้าเขียนว่า A บวก B ลบ C ถ้าดูตามความหมายก็เอาสมมติ A กับ B มาบวกกัน
ค่ะ
แล้วลบด้วยสมมติ C
ค่ะ
แต่ความจริงนั้นบรรดาจุดอิทธิพลต่างๆว่า A บวก B บวก C เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นดาวเดียวกับดาวเดียว
อ๋อค่ะ
อาจจะเป็นA อาจจะเป็นศูนย์รังสี
อืม
B อาจจะเป็นจุดอิทธิพล
ค่ะ
C อาจจะเป็นดาวเดียว
อ๋อ
ก็ได้ แล้วแต่เราจะเอาอะไรมาผสมกัน อะไรจะแทน A อะไรจะแทน B อะไรจะแทน C ก็ได้ทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะงั้นก็แสดงว่าถ้าหนูจะพูดก็คือ เหมือนเราแทนค่าสมการทางคณิตศาสตร์แต่เราก็ต้องรู้ว่าตัวแปรแต่ละตัวที่เราจะแทนค่าลงไปนั้นเป็นดาวเดี่ยวเป็นศูนย์รังสีหรือเป็นจุดอิทธิพลใช่ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้เราจะเอารายใดมาแทนค่า A B C นั้น
ค่ะ
มันก็อยู่ว่า เราต้องการในเรื่องอะไรเพราะในยูเนียนเขาจะมี
ค่ะ
สูตรต่างๆไว้ว่าถ้าสูตรนี้ ใช้ ดาวนั้นผสมกับดาวนี้
ค่ะ
ตัวหนึ่งและสูตรอย่างอื่นก็มีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เอาสองเรื่องมาผสมกันก็ได้
อืมค่ะอาจารย์
แล้วสูตรยูเนียนนอกจาก เขาจะมีไว้ให้ ทำไปแล้วมา
ค่ะ
ให้เราให้ใช้หรือถ้าคนที่ไม่ชำนาญอาจจะคิดผสมสูตรเองก็ย่อมได้
อืมค่ะอาจารย์แล้วจากประสบการณ์ที่ดิฉันเคยเรียนมานะคะก็พบว่าจุดอิทธิพลในวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนมีมากมายแล้วก็แต่ละสูตรของจุดอิทธิพลก็ยังมีมากมายอีกหนูจะถามว่าอาจารย์เคยมีการพิสูจน์ โดยคือเนื่องจากที่หนูถามนี้เพราะว่าอาจารย์มีความสามารถในการพิสูจน์สูตรโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยค่ะอาจารย์จุดอิทธิพลต่างๆที่มีมากมายอาจารย์เคยลองเอามาพิสูจน์ไหมคะว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
การพิสูจน์เนี่ย พูดว่าเคยก็เคยแต่ว่าเคยคิดแต่ไม่ได้เคยทำจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ผมเคยคิดด้วยว่าในสูตรที่มันมีมากมาย
ค่ะ
ตอนนี้ แต่มีบางสูตรมันก็มีความแม่นยำสูงบางสูตรมันก็
ค่ะ
อาจจะมีความแม่นยำน้อยลง
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เคยคิดว่า จะคัดเลือก
อืม ค่ะ
แต่เผอิญก็ไม่ได้เลือกสักทีเพราะว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหมดอย่างปัจจุบันก็เอาไปสอนหมดก็เลยไม่มีเวลาทำแต่ว่าทำเลือกได้ไหมมันก็มีวิธีการเลือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเลือกได้อยู่เรากะว่าอะไรที่ใช้ไม่ได้เราก็คัดออกอะไรใช้ได้เราก็คัดออก
ก็ต้องบอกว่าช่วงเรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนใหม่ๆนะคะโดยส่วนตัวดิฉันก็มีความสนุกกับการใช้จุดอิทธิพลเนื่องจากว่าจุดอิทธิพลนี้ขอขยายความนิดนึงนะคะก็จะมีการแทนค่าในสูตรดาวต่างๆแล้วก็จะบอกผลลัพธ์ออกมาเลยว่า คุณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมจะมีโชคจากที่ดินไหมจะสอบผ่านไหมคือทั้งหมดเนี้ยเป็นจุดอิทธิพลที่ครูบาอาจารย์ด้านโหราศาสตร์ยูเรเนียน คิดค้นไว้ให้เรานะคะพอเข้าไปเรียนยูเรเนียนใหม่ๆก็สนุกที่จะใช้สูตรอย่างนี้เพื่อจะทำนายดวงชะตาตัวเองก็ต้องบอกว่าเป็นการเรียนที่ ได้ทดลองแล้วก็ได้ฝึกฝนที่จะทดลองใช้จุดอิทธิพลนะคะก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์ยูเรเนียนให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามารับชมนะคะ หากต้องการอัปเดตข่าวสารความรู้นะคะก็เข้าไปติดตามได้ที่ www.neostargroup.com แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดสวัสดีค่ะ